กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสรุปเรื่องราวของรถถังวังตะไคร้ให้ไม่ใช่นะครับอันนั้นมันน้ำตกนะครับคนละเรื่องนะครับเรื่องราวของรถถังวังไทรกันเพื่อนขาใหญ่ที่ลานสกาถูกดับซ่าโดยขาเล็กคนเลี้ยงวัวกันเพื่อนเด็กรุ่นน้องเด็กเมื่อวานซืนมาไล่ยิงขาใหญ่ได้ยังไงเอ๊ะมันเป็นยังไงกันแน่สำหรับเรื่องราวนี้กันเพื่อนถือว่าเป็นเหตุอุกอาจถือว่าเป็นเหตุอุกฉกรรจ์ที่เกิดขึ้นในเขตอำเภอพื้นที่ลานสกากันเพื่อนคนกว้างขวางขนาดนี้ขาใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงตายแบบนี้คลิปนี้มีคำตอบให้กับเพื่อนอย่างแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาสรุปเรื่องราวของรถถังวังไทรให้เพื่อนเข้าใจแบบง่ายๆตามสไตล์ A LO TEST มาติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับผมก่อนอื่นเลยนะเราไปทำความรู้จักกับขาใหญ่รายนี้สักนิดหนึ่งกันเพื่อนชื่อจริงๆของเขาก็คือนายวรวุฒิสุดจรดกันเพื่อนอายุสามสิบสามปีชื่อเล่นว่าทิวฉายาของเขาก็คือรถถังวังไทรกันเพื่อนเขาเองเป็นชาวบ้านวังไทรตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเพื่อนนี่คือบ้านเกิดเมืองนอนของเขาผมขออนุญาตเรียกเขาว่ารถถังก็แล้วกันกันเพื่อนประตูมีกรคนคอนมีปืนรถถังเองก็ชอบเล่นปืนเล่นมีดกันเพื่อนตรงนี้เองเขาเป็นผู้มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่มักจะแสดงกล้ามดากมักจะแสดงพฤติกรรมไม่ดีต้องบอกแบบนี้นะครับตัวของรถถังเองเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่ติดตามดูพฤติกรรมอยู่ตลอดครับเพื่อนเนื่องจากว่าเขาออกในแนวมาเฟียออกในแนวผู้มีอิทธิพลครับเพื่อนชอบกลางชอบเก๋าอยู่ในพื้นที่อำเภอลานสกาครับเพื่อนด้วยพฤติกรรมของรถถังที่เป็นแบบนี้นะมันก็ได้ใจวัยรุ่นบางส่วนในพื้นที่บางคนยกให้เขาเป็นเบอร์ใหญ่บางคนยกให้เขาเป็นพี่ใหญ่เวลามีเรื่องมีราวก็จะมาปรึกษาเขากันเพื่อนตัวของรถถังเองนะก็มักจะออกตัวให้กับรุ่นน้องกันเพื่อนถือว่าตัวเองเป็นเบอร์ใหญ่ถือว่าตัวเองกลางตัวเองเก๋าก็มักจะไปเคลียร์เรื่องราวต่างๆให้กับรุ่นน้องกันเพื่อนเมื่อเขาออกตัวบ่อยๆเข้าตรงนี้เองเขาก็เลยมีศัตรูเยอะเป็นพิเศษกันเพื่อนการออกตัวก็เหมือนการไปซื้อเรื่องไปรับเรื่องแทนคนอื่นกันเพื่อนตรงนี้ถ้าเคลียร์จบก็ดีไปถ้าเคลียร์ไม่จบมันก็เป็นแผลในใจกันกันเพื่อนตัวเองก็ต้องคอยหวาดระแวงตัวเองก็ต้องคอยระวังตัวเนื่องจากว่าไปรับจบให้คนอื่นกันเพื่อนนอกจากการออกตัวช่วยรุ่นน้องนอกจากการออกตัวช่วยคนอื่นแล้วตัวของรถถังเองยังเป็นเน็ตไอดอลกันเพื่อนใน TikTok ของเขามีผู้ติดตาม สองหมื่น คนในเพจของเขาก็มีผู้ติดตาม สองหมื่น คนเช่นเดียวกันกันเพื่อนถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเน็ตไอดอลสายตัวลายกันเพื่อนพฤติกรรมของเขาในโลกโซเชียลก็คือการโชว์อาวุธปืนแล้วก็บวกกับคำคมกันเพื่อนเขามักจะสอนคำคมเขามักจะพูดคำคมเวลาโชว์อาวุธปืนเวลาโชว์รถตรงนี้เองเป็นคำคมสไตล์นักเลงกันเพื่อนหลายคนก็ชื่นชอบหลายคนก็ชื่นชมโดยเฉพาะเด็กๆรุ่นน้องกันเพื่อน มองว่าเขานี่แหละคือของจริงของแท้ครับเพื่อนตรงนี้เองเขาเองก็เลยได้รับความชื่นชมชื่นชอบจากเด็กๆวัยรุ่นในพื้นที่และคนที่ติดตามเขากันเพื่อนทีนี้ตัวของเขานะครับแม้ว่าจะมีคนชื่นชมมีคนชื่นชอบในโลกโซเชียลอย่างมากมายแต่พฤติกรรมในชีวิตจริงเขาก็ยังเป็นขาใหญ่ขาเก๋าอยู่เหมือนเดิมกันเพื่อนคอยรับจบรับเจ็บให้กับคนอื่นเมื่อประมาณสองเดือนที่ผ่านมาช่วงเดือนพฤศจิกายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเขาได้ไปฆ่าคนกันเพื่อนตรงนี้เองทำไม่สำเร็จเอาปืนไปไล่ยิงคนเขาก็ถูกจับกุมในข้อหาพยายามฆ่าคนอื่นตรงนี้เองพ่อแม่ก็เดือดร้อนนำเงินไปประกันตัวออกมา สามแสน บาทหลังจากนั้นนะเขาก็ถูกจับคดีอาวุธปืนเนื่องจากว่าตัวของเขาถูกติดตามดูพฤติกรรมอยู่แล้วกันเพื่อนขยับตัวทำอะไรตรงนี้เองตำรวจรู้หมดกันเพื่อนได้จังหวะเมื่อไหร่ตำรวจก็เข้าชาร์จเข้าค้นแล้วเขาก็ถูกจับกุมดำเนินคดีในอาวุธปืนตรงนี้ที่เขามีกันเพื่อนนี่คือประวัติคร่าวๆของรถถังวังไซกันเพื่อนทีนี้ผมจะมาพูดถึงปมสังหารครั้งนี้ว่าเหตุผลกลใดรถถังวังไซถึงถูกเก็บกันเพื่อนก่อนหน้านั้นนะตัวของรถถังวังไซเนี่ยได้ไปรับเคลียร์คดีให้กับรุ่นน้องคนหนึ่งรุ่นน้องของเขามีเรื่องมีราวกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายสมรักสมเรศชื่อเล่นว่าเซียนฉายาของเขาก็คือเซียนกำโลนกันเพื่อนเป็นคนในตำบลเดียวกันในพื้นที่เดียวกันณปัจจุบันนี้เซียนอายุเพียงยี่สิบเอ็ดปีเป็นเด็กเมื่อวานซืนเป็นเด็กเพิ่งเกิดกันเพื่อนตรงนี้เองตัวของรถถังเห็นว่ารุ่นน้องของตัวเองมีปัญหากับเซียนก็เลยไปออกตัวให้กันเพื่อนพยายามที่จะไปพูดไปคุยไปเจรจากับเซียนว่าให้ยุติปัญหานี้ครับเพื่อนฝั่งของเซียนเองก็มองว่ามันไม่ยุติธรรมกันเพื่อนตัวปัญหาจริงๆไม่มาเคลียร์กับนำตัวรถถังมาเคลียร์ตรงนี้เองเขาไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเขาไม่มีสิทธิ์พูดเนื่องจากว่ารถถังเป็นเบอร์ใหญ่เป็นเบอร์ต้นอยู่ในพื้นที่กันเพื่อนเขาก็เลยเหมือนถูกข่มกันเพื่อนเหมือนกับเอารถถังมาขู่เหมือนกับเอารถถังมาปรามตรงนี้เองเซียนก็เลยไม่มีทางสู้ไม่มีทางเลือกกันเพื่อนเหมือนกับผู้ใหญ่มาคุยกับเด็กกันเพื่อนเวลาผู้ใหญ่คุยกับเด็กเราสังเกตผู้ใหญ่จะออกคำสั่งกันเพื่อนเฮ้ยไอ้หนูเองอย่าเดินไปหน้าบ้านเฮ้ยไอ้หนูเองอย่ากินขนมลักษณะเป็นแบบนั้นตัวของเซียนก็ถูกข่มแบบนั้นเช่นเดียวกันกันเพื่อนแต่ประเด็นสำคัญคือเซียนไม่ใช่เด็กทั่วๆไปเซียนเองเป็นเด็กก้าวร้าวแฮไม่ใช่นะหยอกหยอกเซียนเองเป็นเด็กที่แข็งอยู่พอสมควรกันเพื่อนแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีเส้นสายมีเพื่อนฝูงมากมายแต่ตรงนี้เองเขาก็ไม่ยอมกันเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดนะครับตัวของรถถังกับเซียนก็เลยมีปัญหากันกันเพื่อนส่วนตัวต้นเหตุจริงๆที่เป็นรุ่นน้องของรถถังอันนั้นลอยตัวไปเลยกันเพื่อนโยนขี้ให้รถถังสร้างงานกันเพื่อนรถถังก็ยอมรับขี้ก้อนนี้มาเนื่องจากว่าเขามักจะออกตัวแทนคนอื่นอยู่แล้วมักจะเคลียร์แทนคนอื่นอยู่แล้วเขาก็ไม่มีปัญหาตรงนี้กันเพื่อนปกติมันเคลียร์ได้ แต่พอมาเจอเซียนมันเคลียร์ไม่จบกันเพื่อนเซียนเองก็ไม่ยอมรถถังเองก็ไม่ยอมสองคนนี้ก็เลยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันในพื้นที่ตำบลกำโลนกันเพื่อนเนื่องจากว่าอยู่ในพื้นที่เดียวกันมันหลีกเลี่ยงการเจอกันไม่ได้กันเพื่อนพฤติกรรมส่วนมากของเซียนมักจะอยู่ในบ้านอยู่นิ่งๆตรงนี้เองเขาไม่กล้าออกตัวเขาไม่กล้าไปงัดกับรถถังกันเพื่อนแต่ตัวของรถถังเองออกแนวซาเวียออกแนวอันธพาลกันเพื่อนมักมาหาเซียนถึงบ้านบางครั้งบางคราวมาข่มขู่พ่อของเซียนด้วยกันเพื่อนมาหาบ้านเซียนตรงนี้เองไม่เจอเซียนก็มาเจอพ่อของเซียนแล้วก็มีการข่มขู่มีการเบิ้ลรถมีการตะโกนเสียงดังโวยวายอยู่บริเวณหน้าบ้านหลายครั้งหลายครากันเพื่อนซึ่งตัวของเซียนเองก็ไม่ได้กลัวกันเพื่อนแม้ว่าเขาเป็นเด็กเมื่อวานซืนแม้ว่าเขาเป็นเด็กรุ่นน้องตรงนี้เองเขามองว่ามันไม่ยุติธรรมกันเพื่อนแต่จะให้เซียนไปซาเวียถึงบ้านรถถังอันนี้เซียนไม่กล้าไปกันเพื่อนยังเป็นเบอร์รองยังเป็นเด็กอยู่ตัวของเซียนเองก็อยู่แต่ในบ้านแต่ถ้าเมื่อไหร่รถถังมาถึงบ้านตรงนี้เองเซียนก็พร้อมวัดกันเพื่อนมาถึงถิ่นของเซียนถ้าเซียนอยู่ก็มีการประทะคารมกันมีการด่าทอกันมีการจะทำร้ายกันอยู่หลายครั้งหลายคราแต่สุดท้ายท้ายสุดก็จบด้วยการแยกย้ายหลังจากแยกย้ายกันไปก็มักจะไปโพสต์ท้าทายกันในโลกโซเชียลกันเพื่อนเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่ากันเพื่อนจนกระทั่งครั้งสุดท้ายนะตรงนี้เองมีการเผชิญหน้ากันในวันที่สามมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกันเพื่อนเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกากันเพื่อนตรงนี้เองนะตัวของเซียนก็จะออกไปทำงานที่สวนกันเพื่อนส่วนตัวของรถถังเองก็จะออกมาทำงานที่สวนเช่นเดียวกันสวนของเขาอยู่คนละทิศคนละทางกันก็เลยขี่รถสวนกันกันเพื่อนบริเวณที่เขาขี่รถสวนกันนั่นก็คือบริเวณหน้าวัดโคกโพสถิตอยู่ที่บ้านวัดโคกตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชกันเพื่อนตรงนี้เองจะเป็นชุมชนใหญ่กันเพื่อนมีร้านค้ามีผู้คนมากมายตัวของเซียนเองนะขี่รถกระบะมากันเพื่อนตอนนั้นเองเขาลงไปซื้อของกันเพื่อนเพื่อจะออกไปยังสวนกันเพื่อนจังหวะนั้นเองนะตัวของรถถังก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดีเป็นมอเตอร์ไซค์วิบากซึ่งเขาจะขี่ขึ้นเขาเพื่อไปยังสวนของเขากันเพื่อนต่างคนต่างจะไปทำงานต่างคนต่างจะไปสวนกันเพื่อนเมื่อรถถังเองนะเห็นว่าเซียนเดินออกมาจากร้านค้าตรงนี้เองรถถังก็เลยจอดขายเรื่องให้จอดหาเรื่องกันเพื่อนมีการท้าทายกันมีการด่ากันอยู่บริเวณหน้าร้านค้ากันเพื่อนตรงนี้เองตัวของเซียนก็พยายามเดินหลีกเดินเลี่ยงเดินหนีเขาไม่อยากมีเรื่องมีราวกลางชุมชนมันอายคนกันเพื่อนเซียนเองไม่อยากปะทะพยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ขึ้นรถกระบะไปส่วนตัวของรถถังนะครับก็ได้มีการไถรถตามไปกันเพื่อนตรงนี้เองเขาค่อมอยู่ในมอเตอร์ไซค์แล้วก็พยายามไถรถตามไปตามด่าเซียนกันเพื่อนเซียนเองเห็นว่าตัวรถถังไถรถเข้ามาใกล้ๆตรงนั้นเองเซียนมองว่าอาจจะเกิดอันตรายเขาก็เลยได้คว้าปืนขนาดจุดสามแปดกันเพื่อนเป็นปืนลูกโม่ซัดไปที่รถถังสี่นัดกันเพื่อนตรงนี้เองเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลั่นชุมชนกันเลยทีเดียวปังปังปัง ปั้งนี่คือเสียงปืนที่ออกจากปลายกระบอกปืนของเซียนกันเพื่อนเสียงปืนตรงนี้ออกไปสี่นัดติดๆหลังจากสิ้นเสียงปืนตรงนั้นเองตัวของรถถังล้มฟุบลงกับพื้นกันเพื่อนในขณะที่เขาค่อมมอเตอร์ไซค์อยู่กันเพื่อนไม่ต้องพูดไม่ต้องสืบไม่ต้องถามไม่ต้องมีการเยียวยาใดๆทั้งสิ้นเนื่องจากว่าตรงนั้นเองเขาเสียชีวิตคาที่กระสุนปืนสองนัดเข้าบริเวณใบหน้าเข้าบริเวณหน้าผากเขาอย่างจังกันเพื่อนหลังจากสิ้นเสียงปืนตรงนี้เองตัวของเซียนก็ได้อาศัยช่วงชุลมุนขับรถหนีไปกันเพื่อนเขาขึ้นรถกระบะของเขาหนีไปยังเทือกเขาคีรีกันเพื่อนเมื่อเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะครับเกิดเหตุการณ์อุกอาจยิงกันกลางวันแสกๆยิงกันกลางชุมชนตรงนี้เองชาวบ้านเขาก็แตกตื่นกันเพื่อนบางคนก็วิ่งหนีเด็กร้องไห้กระจองงอแงเนื่องจากว่าตรงนี้เองเป็นชุมชนใหญ่กันเพื่อนบางคนวิ่งไปแอบบางคนวิ่งหนีตายแต่สุดท้ายท้ายสุดพอเหตุการณ์มันสงบชาวบ้านหลายๆคนก็ได้สติพยายามวิ่งมาดูรถถังเพื่อนแม้ว่าหลายๆคนจะพยายามช่วยแต่ตรงนั้นเองรถถังเขาเสียชีวิตแล้วกันเพื่อนเสียชีวิตคาที่เสียชีวิตทันทีกันเพื่อนหลังจากนั้นก็มีการโทรหาเจ้าหน้าที่สภ.ลานสกาเพื่อมาตรวจสอบในพื้นที่ที่เกิดเหตุกันเพื่อนตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลานสกาเมื่อได้รับแจ้งเหตุก็มาแบบด่วนๆกันเพื่อนมีการนำแพทย์ผู้ทำการชันสูตรพลิกศพมาด้วยพอตำรวจมาถึงในพื้นที่ตรงนี้เองก็มีการเก็บพยานหลักฐานเป็นหัวกระสุนปืนที่ตกอยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุสองหัวกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นปืนขนาดจุดสามแปดกันเพื่อนเนื่องจากว่าปืนที่ใช้ยิงเป็นปืนลูกโม่จึงไม่มีปลอกกระสุนปืนแต่มีหัวกระสุนปืนกันเพื่อนหลังจากนั้นนะครับเขาก็ไปดูที่ตัวของรถถังกันเพื่อนรถถังเองนะมีอาวุธมีดมาสองเล่มกันเพื่อนตรงนี้เองเป็นมีดสปาต้าแล้วก็มีดเดินป่ากันเพื่อนนี่คืออาวุธที่ตัวของรถถังพกติดตัวมากันเพื่อนหลังจากนั้นนะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไปขอข้อมูลจากชาวบ้านว่านี่คือฝีมือใครชาวบ้านเขาก็ตอบออกไปว่านี่คือฝีมือของเซียนคำโลนกันเพื่อนเป็นเด็กในพื้นที่เป็นเด็กรุ่นน้องของรถถังนี่แหละครับเพื่อนตำรวจก็เลยอ๋อกันเพื่อนหลังจากนั้นตำรวจก็ไล่ล่าเซียนคำโลนไล่ล่าอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงเซียนคำโลนก็ติดต่อมามอบตัวกันเพื่อนเซียนคำโลนเข้ามามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลานสกาเพื่อรับจบรับเจ็บเรื่องนี้กันเพื่อนเซียนคำโลนเล่าทั้งน้ำตากันเพื่อนหลังจากเขามามอบตัวเขาบอกว่าตัวเขานะถูกบีบมาโดยตลอดกันเพื่อนเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีการเตรียมการมาแต่ประการใดเหตุผลที่เขาพกปืนมาเนื่องจากก่อนหน้านั้นนะตัวของรถถังไปข่มขู่เขาถึงบ้านไปบีบเขาถึงบ้านตรงนี้เองเขากลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยกลัวว่าออกไปทำงานข้างนอกกลัวว่าออกไปทำอะไรแล้วจะเกิดอันตรายเขาก็เลยหาปืนมาพกไว้กันเพื่อนตรงนี้เองเป็นการแนะนำของคนในครอบครัวกันเพื่อนบอกให้เซียนถือปืนไว้จะได้ไม่เกิดอันตรายหากมีอะไรก็ได้ยิงเลยกันเพื่อนนี่คือคำแนะนำของสไตล์คนคอนกันเพื่อนเขาจะบอกกันแบบนี้กันเพื่อนประตูมีกรคนคอนมีปืนถ้าไม่พกปืนพกแต่มีดเวลาไปเจอปืนก็จะเป็นแบบรถถังกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อหาให้กับเซียนสองข้อหาใหญ่ๆหนึ่งก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามาตราสองแปดแปดกันเพื่อนอัตราโทษอยู่ที่สิบห้าปีถึงยี่สิบปีและมีโทษจำคุกตลอดชีวิตถึงประหารชีวิตส่วนข้อหาที่สองนั่นก็คือพรบอาวุธปืนอัตราโทษอยู่ที่หนึ่งปีและสิบปีตรงนี้เองเซียนก็รับไปแบบเต็มๆกันเพื่อนนี่คือบทสรุปสุดท้ายของเรื่องราวนี้กันเพื่อนหนึ่งคนคิดว่าตัวเองกลางตัวเองเก๋าอีกหนึ่งคนก็ไม่ยอมกันเพื่อนต่างคนต่างใหญ่วัดกันที่ใจกันเพื่อนตรงนี้เองใจล้วนๆไม่ได้สมัยนี้ต้องมีของกันเพื่อนคนหนึ่งพกมีดมาคนหนึ่งพกปืนมาอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องบรรยายเหมือนเรื่องราวที่ผมพูดมาจุดจบของรถถังวังไทรเป็นประการละชนีกันเพื่อนเพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วยอย่าลืมไปกด subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วยขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม